สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ กับรถไถมือสองนะ วันนี้เรามาเป็นรุ่นของคูโบต้า L4018 นะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะสำหรับคูโบต้า L4018 คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 61 นะคะ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะคะ 435,000 บาทนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้าแบบคานล่างนะคะ ส่วนด้านหลังเราพ่วงให้เป็นโรตารี่นะคะ ยางคู่ตัวทั้ง 4 เส้นใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับคูโบต้า L4018 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ คูโบต้า L4018 นะคะ สภาพสวยมาก สีสันเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางคู่ตัวมาเลยนะคะ รอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ เดิมมากเลยค่ะ คูโบต้า L4018 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้าแบบคานล่างสวยๆเลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้คูโบต้า L4018 นะคะ จดทะเบียนปี 61 นะคะ ด้านหลังนะ เราพ่วงให้เป็นโรตารี่นะคะ โรตารี่ตราช้างเลยนะ RX 165E นะคะ เป็นโลรุ่นใหม่เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจหรือกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ ขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับ คูโบต้า L4018 นะคะ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ 425 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจมองหาอยู่ หารถไถไว้ใช้งานสภาพคล่องตัวนะคะสำหรับคูโบต้า L4018 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะคะ 435,000 บาท ราคาจับต้องได้นะคะ ลูกค้าสนใจไม่สามารถมาดูรถที่ร้านก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะคะ เพียง 10,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็สามารถเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์ 0910062972 นะคะ 0910062972 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ ค่ะสำหรับคูโบต้า L4018 คันนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาท 435,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ 0910062972 0910062972 นะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ